สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูวิธีบากหัวเสาครับ เสาไม้นะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วิศวกรนะครับ ก็ทำแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะบากเสา เราควรรู้ว่าช่องเสาปูนหรือแวงที่จะติดตั้งไว้กว้างเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ 4 นิ้วครับ ถ้าเสาใหญ่นะครับ ก็ประมาณ เสาผมหน้า 7อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ เราก็วัด ไม้ตรงกลางให้ได้ 4 นิ้วนะครับท่านผู้ชม ที่เหลือเราก็จะบากออกนะครับ โดยใช้ เลื่อยวงเดือนเป็นตัว ตัดออกนะครับ เราวัดขนาดให้ได้ก่อนครับท่านผู้ชมวัด ความลึกของแวงเท่าไหร่ ความกว้าง ของหัวเสาเท่าไหร่นะครับ พอเราวัดได้เสร็จปุ๊บ เราจะใช้เลื่อยวงเดือนครับ เป็นตัวเซาะนะครับ ตัวตัด ส่วนที่เราจะบากออกนะครับท่านผู้ชม วัดให้ได้ขนาดก่อน ส่วนของผมเนี่ยครับ เสาปูน อยู่ที่ 4 นิ้ว แต่ความกว้างของแวงนะครับ อยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ เราก็ต้องวัดที่ 8 นิ้ว แล้วก็ ไม้ต้องเหลืออยู่ที่ 4 นิ้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราวัดได้ขนาดเสร็จปุ๊บ เราจะใช้เลื่อยวงเดือนนะเป็นตัวเซาะนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ เราต้อง ทำการเช็คนะครับ ว่าเลื่อยวงเดือนเราครับลึก ขณะที่ตัดไม้ลึกไปเท่าไหร่นะครับผู้ชม ต้องวัดก่อนนะครับ บางครั้งไม้ครับ หนาไม่เท่ากัน อีกข้างหนาอีกข้างบาง เราก็ต้องวัดเลื่อยก่อนครับ ก่อนที่จะตัดลงไปนะครับ ไม่งั้น เสาก็จะเล็กลง เมื่อเราวัดได้ขนาดแล้ว เราจะใช้เลื่อยวงเดือนนะทำการ เซาะด้านหน้าก่อนหรือตัดไม้ออกที่ส่วนที่เกินออกครับ แล้วก็เราก็จะบากออกนะครับ เช็คให้ดีก่อนครับท่านผู้ชม ที่สำคัญคือต้องเช็คด้านเหลี่ยมของเสาไม้ให้ถูกต้อง นะว่าเราจะเซาะด้านไหนนะครับ ถ้าตัดไม้ผิดนะครับเราเสียต้นไม้ต้นนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราบากผิดช่อง ถ้าไม่เสียเราก็ต้องแปะเอานะครับ บากเอา พอนั้นเสร็จเราก็ทำการเซาะนะครับ อันนี้ครับลึกประมาณ2เซนครึ่งนะครับ ตัดลงไปท่านผู้ชม ประมาณ2เซนครึ่งครับ นิดเดียวนะครับ แล้วฝั่งละ2เซนครึ่ง ข้างในก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับ เสานี้เป็นเสาหน้า6นะท่านผู้ชม เป็นเสาหน้า6 เมื่อเราตัด ได้โซนแรกเสร็จปุ๊บที่กำหนดไว้แล้ว เราก็จะมาซอยท่านผู้ชม ซอยให้บางๆเล็กๆนะครับ ซอยให้ถี่ๆนิดนึง เวลาใช้ขวานโยนถากมันก็จะง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ซอยอยู่ประมาณสักเซนหนึ่งหรือ2เซน ค่อยๆซอยก่อนครับท่านผู้ชม ระวังนะครับ การใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ควรต้องมีความระมัดระวังนะครับ เพราะเลื่อยคม แล้วก็อาจเกิดอันตรายได้นะท่านผู้ชม นะครับ ค่อยๆตัด การตัดควรใส่แว่นตา นะครับ เนื่องจากว่า ขณะที่ตัดนะท่านผู้ชม เลื่อยเขาจะหมุนขึ้นและสะเก็ด เศษไม้จะกระเด็นเข้าตาได้นะครับ ควรใส่แว่นตานะท่านผู้ชม เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าตา แล้วเราก็จะตัดไม่ตรง นะครับ ก็ค่อยตัดไปนะท่านผู้ชม การเซาะบากเสาไม้ควรใจเย็นๆนะท่านผู้ชม ใจร้อนอาจบากผิดเท่ากับเราเสียไม้ไปนะครับท่านผู้ชม ผมบากไป4ต้นนะครับ ไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม เราก็ค่อยบากแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ค่อยตัดไปท่านผู้ชม เนี่ยครับ ตัดให้สุดนะครับ ตัดควรจับ เลื่อยวงเดือนให้ขนานกับต้นไม้นะครับ แต่ถ้าตัด กดปลายลง ก็จะกินเนื้อไม้ไปเยอะนะครับ พยายามตัดให้ตรงๆนะครับท่านผู้ชม บังคับเลื่อยให้ตรงๆนะครับ ไม่กดไปทางด้านใดด้านหนึ่งหรือ พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ จะทำให้เลื่อยสะบัดได้นะครับ นี่ครับ ก็ค่อยๆซอยนะครับ เพราะว่า ความ กว้างของแวงก็คืออยู่ที่ประมาณ8นิ้ว นะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จปุ๊บ เราตรวจสอบดูก่อนครับท่านผู้ชม เช็คดูก่อนครับว่าเราตัดได้ถูกต้องไหม ก่อนที่เราจะใช้ขวานโยนถากนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ตัดแล้วครับท่านผู้ชม เป็นซอยเส้นเล็กๆนี้ครับ เดี๋ยวจะใช้ขวานโยนถาก แล้วความลึกอย่างที่ผมบอกครับ ประมาณ2เซนครึ่งนี่ครับ ก็จะยังไม่ถึงเส้นนะท่านผู้ชม พอถากเสร็จปุ๊บก็จะได้เส้นพอดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราตัดลึกเกินไป ถ้าตัดพอดีได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าตัดลึกเกินไป เราก็จะกินเนื้อไม้เยอะนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆถากไปทีละน้อย ก็จะสามารถจะใส่ได้พอดีนะครับ 1ป้องกัน เสาเล็กนะครับ มันแก้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ถ้าเสาเล็กถากเสาเล็กแล้วแก้ไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้ขวานโยนถากนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันตรายของขวานโยนก็คือระวังขานะท่านผู้ชม ถ้าคนใช้ไม่เป็นห้ามใช้นะครับ อันตรายมากขวานโยน เนี่ยครับ ก็ค่อยๆถากไปนะท่านผู้ชม ผมก็เป็นช่างมือใหม่นะครับ นี่ครับ การใช้ขวานโยนครั้งแรก ก็ดูจากพี่ชายที่เขาทำก็พยายามทำให้ได้ครับ นี่แหละครับ ก็ค่อยเซาะไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆโยนไปเรื่อยครับ อย่าโยนแรงจนเกินไปเพราะเราไม่เคยใช้นะครับ ก็ค่อยถากไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเซาะลงไปเรื่อยๆ ที่สำคัญก็คือจะเจอ การถากขวานโยนเนี่ยจะเป็นการย้อนเนื้อไม้บ้าง นะครับเราต้องถากตามเนื้อไม้นะครับท่านผู้ชมถ้าย้อนเราก็ค่อยๆถากนะครับ ถ้าถากไปก็จะฉีกไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเนี่ยตรงนี้ฉีกนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นเนื้อไม้ที่ย้อนนะครับต้องค่อยๆทำนะครับท่านผู้ชม การย้อนเนื้อไม้ก็จะลึกลงไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆก็จะฉีกลงไปเรื่อยๆนะครับที่ผม ตัดไว้และบากไว้ไม่ถึงเส้นก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นไม้ ที่ไม่มีคือถากแล้วไม่ย้อนก็จะง่ายขึ้นครับแต่ถากแล้วย้อนเนี่ยจะยากครับท่านผู้ชมอย่างต้นนี้ยากครับเนื่องจากว่าเป็นเนื้อไม้ย้อนลง เนื้อไม้เขาจะปักลงไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้เรา ถากยากนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะใช้เลื่อยตัดออกนิดนึงครับเนื่องจากว่าเราถากย้อนลงไปนะครับนี่ครับที่ผมเว้นไว้ประมาณสัก3 มิลนะครับเพื่อป้องกันนะครับเวลาเราถากย้อน เนื้อไม้มันย้อนลงเราก็จะสามารถถากได้พอดีนะครับ ก็ใช้เลื่อนดาหั่น ส่วนที่ย้อนนะครับแล้วก็ค่อยๆถากไปครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเนื้อไม้ย้อนไปทางไหนเราถากอย่าถาก ย้อนไปนะครับถากตามนะครับตามเนื้อไม้นะครับท่านผู้ชม ค่อยๆถากครับผมก็ค่อยๆถากครับเนื่องจากว่าถากก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ เหมือนเราใช้มีดถากเนี่ยครับแต่เราใช้ขวานโยนถากแรงของขวานโยนจะทำให้ เข้าได้ดีนะครับแล้วก็ได้ฉากนะขวานโยนมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนขวานนะเหมือนหัวขวานเรานี่แหละครับ ขวานถากไม้เรานี่แหละครับแต่ เราจะใช้เหมือนโยนเอานะครับท่านผู้ชม ข้างบนก็จะใช้ไม้หนักๆขวานโยนเนี่ยครับ ใช้ไม้หนักๆเอาเวลาเราโยนปุ๊บน้ำหนักของหัวขวานนะครับ ก็จะลงมาที่ ตัวขวานเราก็สามารถจะเข้าง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ถ้าใช้แรงเยอะก็จะไปได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราใช้แรงน้อยก็ไปอยู่ว่าขวานโยนหนักอยู่นะครับท่านผู้ชม น้ำหนักผมไม่รู้ประมาณกี่โลนะครับก็หนักอยู่นะครับสามารถโยนแล้วก็ถากไม้ได้ง่ายๆนะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่เราต้องค่อยๆถากครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะถากไม่ย้อนเนื้อไม้นะท่านผู้ชม ผมจะถากตามเนื้อไม้ครับ เมื่อได้เส้นใกล้เคียงแล้วเราก็ดูนะครับท่านผู้ชม ว่าจะไปทางไหนบ้างอันไหนเล็กอันไหนใหญ่นะครับถากพยายามให้เข้ากันทุกมุมนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมถากเสร็จแล้วครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ได้บากเสาแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือการบากเสาแบบ บ้านๆนะครับ ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับเราจะใช้ใบขัดนะครับขัด ส่วนที่เกินสูงนิดๆหน่อยๆครับที่ขวานโยนเราถากไม่ได้เรียบปิ๊บนะครับจะใช้ใบขัดขัดนะครับ เพื่อให้ได้เรียบเสมอกัน นี่แหละครับท่านผู้ชม ใช้ใบขัด ก็ระวังมือนะครับท่านผู้ชมควรใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ การขัดแล้วก็ใส่แว่นตาเพื่อกระเด็นใส่ตานะครับท่านผู้ชม ขัดให้พอดีกับเส้นนะครับจะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับเพราะมันเป็นไม้ สามารถเข้าได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูนะครับว่าถึงเส้นหรือยังครับท่านผู้ชมถ้าถึงเส้นเราก็พอครับ ถ้าขัดมากก็จะเล็กลงไปนะครับก็จะหลวม เราจะบีบแหวงเขาได้ยากนะครับแต่ถ้าใหญ่ไปเราก็จะใส่ไม่ได้นะครับคือต้องให้พอดีนะท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับเวลาเข้าปุ๊บก็จะลื่นปื๊ดเข้านะครับแค่เส้นพอดีนี่ครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สามารถใส่ได้แล้วครับนี่คือการวิธีบากเสาแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชม ช่างใหม่ครับ หัดทำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมก็บากเสร็จทุกต้นแล้วครับ4ต้น บากเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับสามารถใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับครั้งหน้า จะพาไปดูในการติดตั้งเสาครับข้างบน ขึ้นกับเสาต่อนะครับเสาปูน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ กดติดตามได้นะครับนี่ครับบากเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะยกเสาต่อเนี่ยขึ้นไปต่อบนแวงนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับท่านผู้ชม การยกเสาต่อใส่แวงนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ